กราบ บุพเพสันนิวาส ลงจอกี่ครั้งไม่สิ้นมนต์ขลัง “โป๊ป-เบลล่า” ทำสำเร็จกู้หน้าละครเย็นวิกสาม บุพเพสันนิวาส เป็นละครแห่งปีที่สร้างเรตติ้งถล่มทลายสร้างชื่อทั้งไทยและทั่วโลก แนวพีเรียดฟอร์มยักษ์ของ “บอสหน่อง อรุโณชา” ผลงานทางวิกสามพระรามสี่ อ่านข่าวต่อ เปิดเรตติ้งตอนจอบอ บุพเพสันนิวาส ครองเมืองยืนหนึ่งช่วงไพรม์ไทม์ การพบกันของพระเอกหนุ่มสุดหล่อ “โป๊ป ธนวรรธน์ และนางเอกสุดฮอต “เบลล่า ราณี ร่วมด้วย “ปราง กัญญ์ณรัณ และ “ปั้นจั่น ปรมะ พร้อมด้วยเหล่านักแสดงอีกมากมายที่มาร่วมสร้างสีสัน บุพเพสันนิวาส เคาะลงจอในช่วงละครเย็นโดยออนแอร์ต่อจาก นรสิงห์ เรียบร้อยแล้วซึ่งต้องบอกว่าจะ rerun ทุกครั้งปังมาก ล่าสุดเรตติ้งวันอังคารสดสดร้อนร้อนวันที่ สิบห้า สิงหาคม ฟาดแรง สามจุดเจ็ด เลิศ “โป๊ป-เบลล่า” กู้หน้าละครเย็นได้แล้ว